ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  นี่ลมกลางไม่ออกครับลมกลางไม่ออก ออกข้างบนนี่ ออกบนนี้ออกบนนี้ เป็นโรคประจำตัวของ W210 เลยดูนี่ ประจำ
คนอื่นออก
โอเคเราแก้ไขกันครับเราแก้ไขกัน อันนี้ก็มาแก้ปัญหาทิศทางลมครับ ลมกลางไม่ออกออกข้างบน เป็นโรคประจำตัวของรถรุ่นนี้เลย W210 นี่ E230 ลมไม่ออกข้างบนนี้ กลางไม่ออกลมกลางไม่ออก เสียงแอร์นะแอร์ก็เสียงลงเรื่อย ลงเรื่อยคือเรื่อยไม้ บางครั้งก็ใส่น็อตบางครั้งก็ไม่ใส่น็อต ตัวนี้ เจ๊กัน รุ่นนี้เป็นบ่อยครับเป็นบ่อยครับรุ่นนี้ กลางไม่ออก ฝาลำโพงแตก เป็นโรคประจำตัว ดูนะครับว่าจะใช้เวลา ในการแก้ไขกี่ นาที ไปมา ไปยอ กลางไม่ออกกินเหม็นเข้า โอ้ฟิลเตอร์ก็ดำเลยเนี่ย ฟิลเตอร์ก็ดำแล้วเนี่ย โอ้ฟิลเตอร์ก็ตันแล้วฟิลเตอร์ตันมาแล้วเนี่ย เอาไฟส่องกัน ก็ลืม เลื่อนไม้ออกมาครับใส่ด้วย น็อตหัวขาวข้างในด้วยครับ ล็อกอย่างเดียวครับล็อกอย่างเดียว น็อตหัวขาวเลยน็อตหัวขาวข้างในนู่น ล็อกแล้วครับ แต่ต้องถอดเลื่อนไม้มาแคบเลื่อนไม้หน่อย ล็อกไปแล้วครับ ล็อกไปแล้ว ตรงนี้ก็ล็อกอย่างเดียวครับ ล็อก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  แต่มันครับทำยากหน่อยแค่นั้นเอง ถ้ารู้หลักก็ไม่ยากนะครับ เปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ ลมมาแล้วครับ ลมมาแรงเลย เปิดหนึ่งก็แรงกันเลย เปิดหนึ่งก็แรงกันเลย โอ้โห ลมแรงเลย โอ้ ลมแรงดีครับ ลมแรงดี โอ้ ลมแรงสะใจเลย <laughs> แรงสะใจแรงมาก ตอนมาในลมไม่ออกเลย ออกข้างบนนี่ แต่ข้างบนนี่ไม่ออกแล้ว ข้างบนไม่ออกแล้วครับ ออกข้างล่างข้างหน้าแล้ว เป็นโรคประจำตัวของรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวออกข้างบน เดี๋ยวนี้ไม่ออกแล้วข้างบน ล็อกหมดแล้ว แล้วอากาศกลิ่นเหม็นเข้าด้วยครับกลิ่นเหม็นเข้าด้วย โอเค ไปประกอบฝั่งนู้นต่อ เบนซ์ E 230 E 230ครับวันนี้ มีปัญหาเรื่องทิศทางลม ลมกลางไม่ออก นี่ถอดแก้ไขแล้วครับ นี่คือที่จอดรถใหม่ครับ ที่จอดรถใหม่ เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทาง ถ้าใครมาหาผมก็มาจอดที่นี่เลยครับ เห็นป้ายเนี้ยก็เข้าจอดได้เลย ถ้าผมนี่เอาพวกกั้นอะไรออกได้ครับ ถ้าเห็นผมไม่อยู่ก็จะมาจอดที่นี่เลยครับ เป็น FC นะครับ โอ้ฟิลเตอร์ก็ตันอึดแล้วครับ แต่เขายังไม่เปลี่ยน เขาไม่เปลี่ยนเอง เดี๋ยวเป่าเขาก่อน นี่ก็ทำความสะอาดให้แล้วครับ ทำความสะอาดให้แล้วครับ เป่าทำความสะอาดให้แล้ว มันก็ได้ครับประมาณนี้ครับ เอาฝุ่นออกแค่นั้นเอง เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเองนะครับ มานี่ฝุ่นเต็มเลยครับเต็มไปแล้วครับใส่ก่อนปิดฝา ฟิลเตอร์เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเองครับเขาไปเปลี่ยนเอง ว่าเขาไม่เจอ เปลี่ยนเองเขามีอยู่เขาบอก เราก็ใส่ส่วนของเราไปก่อน ใส่ไปแล้วครับใส่ไปแล้ว ใส่เข้าไปแล้วฟิลเตอร์แล้วก็ใส่ เจ๊ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ E 230 W 210 ดูเครื่องยนต์หน่อยครับเครื่องยนต์ วันนี้ เครื่องยนต์ประมาณนี้พัดลมเดี่ยวครับมีพัดลมเดี่ยว พัดลมเดี่ยว พัดลมเดี่ยวแผงน้ำผึ้งเดียว แต่แอร์เย็นดีครับมีปัญหาทิศทางลมอย่างเดียวแค่นี้ แอร์เย็นดี เดี๋ยวเคยเปลี่ยนไหมเนี่ย เออไม่เคยเปลี่ยนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวยังเดิมๆอยู่ครับ เดี๋ยวยังเดิมๆเลย เดี๋ยวยังเดิมครับเดี๋ยวยังเดิมๆอยู่ โอ้ ยังเดิมๆไฟเย็นเคยเปลี่ยนไหม ไฟเย็นนี่มองไม่เห็นนะครับ ข้างในนู่นเลย ไม่ว่ากัน เดี๋ยวไม่เคยเปลี่ยนแผงไม่เคย เปลี่ยน แต่แอร์ยังเย็นอยู่ครับ โอเค